สวัสดี ท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ พวกเรา เปิดคลิปนะครับ ในช่วงที่มีเพจนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้เปิดคลิปในวันนี้ วันนี้ผมเปลี่ยนช่อง ผมเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ กรุณาไปดูคลิปผมได้นะครับ ใครที่ไม่เจอนะครับ ช่องผมนะครับ เป็นช่องชื่อช่องนี้นะครับ เอาเอา เอาเอาหายไปไหนอะ แอปตรวจคลิปอะ ไม่ดูนี้ก็ได้ มาต่อครับมาต่อนะครับนี่ ชื่อชื่อช่องผมแต่ หน้าใดไม่เปลี่ยนทุกที่นะครับ ผมยังเป็นชื่อนี้อยู่นะครับ ใครที่อันอันนี้เป็นชื่อ ชื่อปลอมนะครับ อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ที่ผมใส่ชื่อปลอมปลอมลงใน ช่องนะครับ แต่หน้าแต่อย่าแอดผมนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ชื่อ ดับเบิลยู เค ซี แซด แล้วนะครับ
บอกดิบอกว่าอย่าดราม่า
อย่าดราม่านะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มันก็แค่เพลงนะครับ มาเล่นเกมดีกว่าแต่ไม่ได้เล่น อืมทุกคนครับ อืม ผมอาจจะไม่ถ่ายคลิปแล้วนะครับพรุ่งนี้คงงดถ่ายคลิป เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ให้ทุกคนดูเรื่องที่เกิดใน Brookhaven นะครับ
เว เลยจะเก็บแล้ว
เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรวจคลิปตอนนี้นะครับ นะครับเดี๋ยว มีอะไรเล่นใน Brookhaven ใช่ไหมครับ คุณครับผมขอบอกเลยนะครับ ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ ตามได้นะครับ แต่ เพื่อนผมเต็มแล้วนะครับ เพื่อนผมเต็มแล้วนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย ที่เหลือน่าจะเป็น เอฟ ซี ผมหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้ประสบสึกตัวเลยครับมา อย่างแรกนะครับ เข้ามาในนี้นะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็กดนะครับกดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวันนี้ผมแต่งตัวแบบนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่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 เห็นไหมครับ มาสอนแต่งตัวนะครับ อย่างแรกนะครับ ไม่ต้องใส่หน้าที่มีแบบแบบนี้ครับ ไม่ต้องใส่แบบนี้นะครับ ครับไม่ต้องใส่นะครับ ใส่แค่อย่างแรกผมนะครับ ต้องซื้อเด็กสีแบบนี้นะครับ แล้วก็สีสีผิวใครจะแบบสีผิวยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็นะครับต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ อันนี้นะครับหน้าตาเราจะเป็นแบบนี้หรือแบบนี้หรือแบบหรือแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปก็แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ทุกคนไม่ต้องเลือกอันนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเลือกนะครับ สมมุติทุกคนเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ สมมุตินะ ทุกคนเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่สมมติทุกคนเป็นแบบนี้นะ บางคนก็ก็จะไม่มี Robux นะครับ นี่สมมติทุกคนเป็นแบบนี้นะครับ ก็กดนี่ไป กดไป กดไป นะครับ แล้วตัวละครเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการนะครับ ต่อไปเป็นการให้คนดูโครงสร้างตัวก่อนนะครับ โครงโครงสร้างตัวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ แต่งตัวเป็นแบบนี้นะครับ ไปนะคะบ๊ายบาย ต่ออันสุดท้ายนะครับ อันนี้นะครับต้องใส่ ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่ ใส่แค่ชุดนี่นะครับ แล้วก็นี่ ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย บุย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 เก๊เก๊